FC ของแม่นะถ้าผ่านมาที่เรียกอะไรที่เนี่ย
ร้านโรสร้านโรส
ร้านรถ
ร้านรถนะลูกไอ้มาหยุดอยู่ตรงเนี้ยลูกจะเจ
ดอ
หยุดเราซื้อไป
อคนไม่ค่อยธรรมดา
แล้วเสร็จปุ๊บไปซื้อร้านไหน
แล้วก็ไปซื้อร้านอื่น
แล้วก็ไปซื้อร้านอื่น
ใช่
แม่น่ารักกับลูกเสมอ
กูหัวเราะเยี่ยวปิบอ่ะ
แม่น่ารักกับลูกเสมอเจ๊ไปเอา
อะไรนะ
เยี่ยวปิบ
แม่เจ๊ไปเอาคัตเตอร์มา
เอามาตัดกระดาษ
แทงแม่ก่อนอันดับแรกอะ
ไอ้เยี่ยมึงแทงกูพ่อมึงยังแทงไม่เข้า
อะไรนะ
พ่อมึงยังแทงไม่เข้า
พ่ออยู่ข้างหลัง
อ๋อพ่อยังแทงไม่เข้า
พ่อกลับไปนี่จัดให้ลูกหน่อย อยากรู้เหมือนกัน
ได้ครึ่งครึ่งกลาง
แม่ไปซื้อร้านที่แม่ต้องการซื้อเดี๋ยวค่อยแวะมาหาลูกก็ได้ลูกแม่
เขาชอบแล้วเนี่ย
เนี่ยกูชอบเนี่ยชอบไปขายอย่างเงี้ย
แม่ต้อง
เอาให้ดีเอาให้ดี
มีพวกมาดูดิ
เดี๋ยว
อ่ะแม็กไปหามาไปหามาเร็วๆไปหาไซส์มาเร็ว
แม่หาไซส์เล็กก่อน
คงไม่ได้ไปแล้วละวะ บอกได้เลยอีนี่มันหลังกูไว้ไปไม่ได้ละ ที่กูก็ไม่คิดจะเจอคนที่เหมือนเรา
ส่วนใหญ่คนขายเพชรเขาเป็นไงเขาเรียบร้อยไหม
เขาเรียบร้อย
เดินผ่านมาแต่ละ
ๆอันนี้ไม่เรียบร้อยเหรอ
มึงดูไว้ผู้ชายเป็นแมน
แม่ไม่เรียบร้อยหรอ
ฮะ
ดูหัวยัง
ไม่เรียบร้อยตรงไหนคะ
อืม
แต่เรียบร้อยเรียกว่าผมไม่กระเด็น
ไม่
เรียบร้อยไหม